ลูกเล็กสู้ลูก สู้ เอาไหนเอาน้ำเหรอ เออ รักลูกรักสู้สู้
แม่เอาแม่ตัวอ่ะ
ให้พ่อเบสกอด
รู้จักอดีตข้าด้วยหรือเปล่า เจอข้าได้ยังไง ตลอดเวลาที่ผ่านมานี้
สู้ลูกสู้
เฟย ข้าจะทำยังไง
ออกไหมลูก
ลูกชายของเรา
ออกไหม
ที่จะนำขี้เถ้าของเจ้า ไปที่
สู้สู้
นี่โดนดับมันดีดอยู่อ่ะ
เออเดี๋ยวมันก็ออกลูกมันก็ออกลูก หนูไม่กินยาแม่บอกให้กินยาทุกวันต้องเตือนแม่นะรู้ป่ะมันจะได้ขี้ไอ้นี่นะ
แต่รอยเลือดยังมีอยู่ แผลหายแล้ว ข้าเอง
ออกยัง ออกไหม
ข้าไม่รู้
ไม่ออกเหรอ
จะทำยังไงให้ดีเจ้า
อือ อือออกบ่
หนูดี
เย้
เนี่ยมันติด ดูดิมันติด มันติดหนูมันทีอ่ะ
โอ้เหรอ
มันติดหนูให้ดูดมันดีไว้แล้วผม ไม่เหยียบดูดด้วยอ่ะ
เหรอลูก
ใช่
เก่ง เดี๋ยวต้องกินยาทุกวันนะไม่ได้อึง่ายๆเนาะ
ลูกพ่อ
โอเคไหม
โอเค
เออโอเคสัญญา เป็นเด็กดีลูก